สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับช่องแจ้ร้อยเมตรนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนยางหนวดกุ้งรถตู้นะ เนี่ยเดี๋ยวเรา ดูการใช้งานเลยนี่ มันเป็นยังไงนะ ขับเคลื่อนให้ดูเลย นี่ก็ยังไม่ มันก็สึกแต่ว่า ก็ถือว่าหลายปีแล้วนะเปลี่ยนได้แล้ว นี่วิธีการทำงานนะครับ มันจะโยกแบบนี้ ไว้ค้ำยันประคอง ปีกนก เวลารถวิ่งนะครับ ดึงไปดึงมานะครับ เปลี่ยนไม่กี่ตังค์นะครับนี่ ขั้นถอดแล้วก็ใช้ น้ำยา ทำความสะอาดฉีดหน่อยจะได้ ออกง่ายครับ นี่เป็นเบอร์27นะครับ เบอร์ใหญ่หน่อย ยกรถก่อนนะ ถอดล้อ แล้วก็ขัน ไม่ยากหรอกครับ ขันน็อตอยู่3ตัว เบอร์27แล้วก็ดึงตัวนี้ออกมาตัวด้านหลัง เดี๋ยวเราไปเอาด้านหน้าออกนะมีผู้ช่วยวันนี้ ด้านหน้าใช้เบอร์17นะครับ มันเป็นน็อตมีตัวเมียด้วย ตัวเมียอยู่ด้านล่าง ไข2ตัวเสร็จ แล้วก็ พลิกไปพลิกมานะเพื่อดึงออก นี่ ดึงออกเรียบร้อยแล้ว นี่ มันก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับจะใส่ให้ดู นี่ตัวเก่า ลักษณะใส่อย่างนี้ เดี๋ยวเราเอาตัวใหม่ใส่เข้าไป เก่าแหวนก็มาครบชุดแล้วครับ ตัวใหม่ก็มีแหวนมา ใส่ตัวเก่าก็ได้ตัวใหม่ก็ได้แหวนมันไม่ได้สึกอะไรหรอกครับ มันแค่ ประคองไว้ นี่เราก็ออกได้แหวนตัวใหญ่นะ ตัวปิด นี่ใส่ก็เอาทางแอนนะครับ แอนเข้าก่อน ก่อนจะใส่แกนก็จะระบีหน่อยนะครับ เพื่อกันสนิมด้วย และเพื่อความหล่อลื่นนะ พอใส่เสร็จแล้วก็เอายัดเข้าไปเลย เราต้องเสือกเขาเรียกเสือกหรือดันนะ ด้านหน้า ไปก่อนแล้วค่อยย้อนพลิกไปพลิกมาเนี่ยเข้ารู ผู้ช่วยกำลังขยับอยู่วันนี้ผมมีผู้ช่วยด้วย ขยับเข้ารูเรียบร้อยแล้วก็ ใส่น็อตเบอร์17ใส่ข้างบนลงไปข้างล่างนะครับ โยกหาหน่อยนะครับเพราะว่า ตอนเราจะใส่น็อตเนี่ยมันจะตึง แล้วก็โยกต้องโยกช่วย เพื่อหารูมันไม่ใช่วางปุ๊บมันจะเข้าได้เพราะว่าของใหม่ มันจะตึงกว่า ยางอ่ะ ยางหนวดกุ้งอ่ะมันก็ทำให้ไม่ลงล็อก โยกไปโยกมา โยกปีกนกนะครับ
เอาบอกไป
ดึงเข้าดึงออก
อ่ะเอาไฟไปปะ
เสร็จแล้วก็ขันเลยเรา
เออ
รวบรัดตัดความ ก็ใส่ตัวหน้าก่อนแล้วก็ใส่ตัวหลังตาประกบ ขันตัวหน้าให้เรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมเห็นคลิปนี้ มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยนะครับ